ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะจ๊ะ โอ้โห เรื่องดวงเนี่ยบอกก่อนเลยนะจ๊ะว่ามันอยู่คู่คนไทยจริงๆนะไม่ดูมันไม่ได้สิทุกสัปดาห์เราต้องอัปเดตกันหน่อยนะคะ แต่บอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ แม่หมอเจนนี่จะมาพยากรณ์ดวงให้นะบัดนี้ฟริง <laughs> มีเล่นเองด้วยเนาะเออนะอะเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะสำหรับหนุ่มสาวที่เกิดวันอาทิตย์นะคะแน่ชีวิตความรักการงานการเงินจะเป็นยังไงนะติดตามกันเลยนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องบอกเลยว่าการงานดีมาก การเงินก็ปังมากๆเลยนะคะในช่วงนี้เนาะแล้วก็ความรักเนี่ยคือแบบ อยากได้อะไรคนรักก็ตามใจอ่ะโอ้โห นับว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่ดวงดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้ระวังสุขภาพเรื่องของระบบการย่อยอาหารหน่อยเนาะ เคี้ยวแบบหลายๆคำนิดนึงค่อยกลืนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าระบบการย่อยไม่ดีนี่เดี๋ยวมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างตามมานะคะมาต่อกันที่คนเกิดวันจันทร์ค่ะนะคะสำหรับหนุ่มสาววันจันทร์เนี่ยคุณจะมีงานเพิ่มนะคะเจ้านายหัวหน้าจะมอบหมายการงานให้คุณได้ทำเพิ่มนั่นเองนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาไว้วางใจคุณไงคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะโอ้โห ส่วนความรักเนี่ย จะบอกว่าไงดีอะนะคือ อยากให้คุณหมั่นให้กำลังใจคนรักคู่ครองของคุณสักหน่อยในช่วงนี้นั่นเองนะคะอยู่ในช่วงที่เขาต้องการกำลังใจนะคะสุขภาพมันจะมีเรื่องให้คุณต้องปวดหัว มีเรื่องให้คุณต้องเครียดนะคะดังนั้นเนี่ยอะไรปล่อยวางได้ปล่อยวางเนาะปัญหาอะไรสามารถแก้ไขได้ก่อนนะคะก็แก้ไขแต่ถ้าอะไรต้องรอเวลารอคนช่วยก็ปล่อยวางก่อนนะเครียดไปมันก็ยังแก้ไม่ได้นั่นเองนะคะมาต่อที่ดวงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารกันค่ะช่วงนี้งานเยอะไหมเยอะเนาะเออนะคะก็มันจะมีปัญหาให้คุณได้เข้าแก้ให้คุณได้แก้ไขตลอดในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะการเงินเนี่ยใช้เงินเยอะนะช้อปปิ้งปะ <laughs> หรือบางทีมันก็หมดไปกับเรื่องที่ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะคะประดังประเดมาให้ได้จ่ายนั่นเองเนาะนะใช้เงินตามอารมณ์อะช่วงเนี้ยมามันขึ้นขึ้นลงลงบ้ารู้สึกตัวไหมดังนั้นวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะคะส่วนความรักเนี่ย ยังไงดีอ่ะคุณเอาแต่ใจตัวเองนะเออเนี่ยการเงินก็ใช้เงินตามอารมณ์ความรักก็ทำตามอารมณ์ตัวเองเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองก็ตีก้นลายเลยนะคะหนุ่มสาววันอังคารเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราบ้างนะคะปัญหาสุขภาพนะคะจะมีเรื่องของการแน่นหน้าอกนะคะแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนนะคะถ้าเจอเรื่องกรดไหลย้อนนี่โอ้โหแม่หมอเคยเป็นนะคะมันปวดแสบไปหมดเลยนะคะยังไงก็ต้องเอ่อดูแลสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะปิดท้ายกันในช่วงนี้กับหนุ่มสาววันพุธกันก่อนกันแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเหลืออีกสามวันเราจะกลับมาดูกันต่อเนาะเออนะเรามี เอ็ม วี ให้ดูนะคะอ่ะปิดท้ายกันกับวันพุธนะคะช่วงนี้จะมีงานนะคะมีงานให้เข้ามานะคะแก้ไขนะคะปัญหาเรื่องของคนอื่นเนี่ยให้ระวังเอาไว้ด้วยนะเออบางทีแล้วคือแบบ มันอาจจะแบบไม่ใช่เรื่องของเราเราก็เข้าไปยุ่งเข้าไปช่วยนะคะหรือเข้าไปแก้ไขปัญหาของงานเนาะแล้วก็ระวังเรื่องของคนอื่นแต่เข้ามาหาเราเพราะเรื่องของผลประโยชน์นะคะช่วงนี้จะมีคนอื่นเข้ามาทำให้เราปวดหัวอยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะส่วนการเงินเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนมายืมคนอื่นอีกแล้วนะคะเอาเท่าที่เราไหวเอาเท่าที่เราช่วยได้นะเออนะยังยังไงก็แล้วแต่ช่วยตัวเองก่อนนะคะ <laughs> ที่เตือนเนี่ยเพราะอะไรมันมีแนวโน้มจะไม่ได้คืนไม่ใช่อะไรเนาะแต่ถ้าอยากให้ยืมก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะโอเคไปนะเรื่องความรักนะคะมีอะไรให้ใจเย็นหน่อยคุยกันค่อยๆพูดจากันนะคะบางทีแล้วถ้าเราใจร้อนไปไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะมีแต่จะแย่กับแย่เท่านั้นเองนะคะสุขภาพ คือมันจะเกิดการร้อนในนะคะช่วงนี้ให้ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ชวนคนรักไปทำบุญถวายน้ำนะคะเออน้ำดื่มน้ำสะอาดเนี่ยแหละค่ะจะได้ใจเย็นด้วยนะคะแล้วก็จะช่วยเรื่องการเงินด้วยนะคะเบรกก่อนสักครู่เดียวนะคะไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงจากพี่เท่งเถิดเทิงนะคะโยกได้ถ้าใช่เธออ่าแล้วเดี๋ยวกลับมาดูดวงกันต่อสักครู่ในรายการลูกทุ่งไทยแลนด์กับ วี เจ เจนนี่ค่ะ
จะเก็บสะโพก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 เอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บเอาไว้เอาไว้ให้กับคนที่ชอบก็มันยังเหงาเขาคนนั้นก็ยังไม่ตอบมีแต่คนชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่ จะเก็บบันเอวเต้นเร็วๆกับคนที่ใช่ มีแรงเท่าไรใส่ไปไม่ได้กลัวเหงื่อออก ไม่ต้องออมแรงแรงยังเหลือแต่เหงื่อกระชอกให้เด้งหน้าสองที พี่ไม่สับขาหลอกซ้ายขวาสองที พี่คงไม่บอก จะมอบหัวใจ ทั้งพุงทั้งไตใส่ตับถ้าเธอยอมรับขยับเข้าใกล้ทั้งกายทั้งใจยกให้เธอหมดเธอจะบี้เธอจะบดเธอจะกดเธอจะขี่เอาเธอคนดีให้บี้ให้บดจะขยี้จะขย้ำจะขยำจะขยี้เอาให้เต็มที่ขยี้ให้เลือดหยดรักเธอคนเดียวไม่เกี่ยวข้องใครแม้ลมหายใจให้เธอทั้งหมด จะเก็บอ้อมอกเอาไว้ปกคือคนที่รัก เราก็จะพักรักเวียนวนหลายคนหลายรอบ ถ้าปล่อยเรื่อยเปื่อยเป็นเถาเลื้อยก็คงแห้งกรอบ มันต้องรอบคอบต่อผู้ชายเอาใจไปเลยจะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ถ้าเธอใช่ยังไงก็โยกโยกโยกจะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บเอาไว้เอาไว้ให้กับคนที่ชอบก็มันยังเหงาเขาคนนั้นก็ยังไม่ตอบมีแต่คนชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่ จะเก็บบันเอวเต้นเร็วๆกับคนที่ใช่ มีแรงเท่าไรใส่ไปไม่ได้กลัวเหงื่อออก ไม่ต้องออมแรงแรงยังเหลือแต่เหงื่อกระชอกให้เด้งหน้าสองที พี่ไม่สับขาหลอกซ้ายขวาสองที พี่คงไม่บอก จะมอบหัวใจ ทั้งพุงทั้งไตใส่ตับถ้าเธอยอมรับขยับเข้าใกล้ทั้งกายทั้งใจยกให้เธอหมดเธอจะบี้เธอจะบดเธอจะกดเธอจะขี่เอาเธอคนดีให้บี้ให้บดจะขยี้จะขย้ำจะขยำจะขยี้เอาให้เต็มที่ขยี้ให้เลือดหยดรักเธอคนเดียวไม่เกี่ยวข้องใครแม้ลมหายใจให้เธอทั้งหมด จะเก็บอ้อมอกเอาไว้ปกคือคนที่รัก เราก็จะพักรักเวียนวนหลายคนหลายรอบ ถ้าปล่อยเรื่อยเปื่อยเป็นเถาเลื้อยก็คงแห้งกรอบ มันต้องรอบคอบต่อผู้ชายเอาใจไปเลยจะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ ภูเขาขวางหน้าหน้าผาขวางกั้นกำแพงสิบชั้นพี่กระดานไปพบจะเป็นจะตายจะร้ายจะดีจะลองดูสิอย่างนี้เรียกสดใครจะขวางใครจะกั้นพี่จะฟันพี่จะฝ่าพี่จะแหวกใครจะทาพี่จะมาแหกกฎ จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่ จะเก็บเอาไว้เอาไว้ให้กับคนที่ชอบก็มันยังเหงาเขาคนนั้นก็ยังไม่ตอบมีแต่คนชอบชอบชอบแต่ยังไม่ใช่
รับชม เอ็ม วี เพลงสนุกๆกันไปแล้วเรียบร้อยกลับมาดูดวงกันต่อนะคะกับแม่หมอเจนนี่นะคะในช่วงนี้อาทิตย์จันทร์อังคารพุธดูแล้วเรียบร้อยมาถึงหนุ่มสาวที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะโอ้โหงานหนักจ้ะงานหนักแต่เงินดีโอเคนะแม่หมอว่าถ้างานหนักแล้วเงินไม่ดีเนี่ยไม่โอเคนะคะงานหนักแล้วเงินดีอันนี้ชอบมากนะคะเรียกว่ายิ่งขยันเยอะทำงานเยอะเงินยิ่งมาค่ะคุณขานะคะนะแต่ต่อให้เงินมาเยอะยังไงคุณต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะไปกระทบนะคะด้านอื่นๆถ้าคุณวางแผนไม่ดีนะคะเรื่องความรักช่วงนี้เสน่หากันดีจ้านะคะส่วนสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องระบบฮอร์โมนนะคะอ่ะไปต่อกันที่วันศุกร์นะคะช่วงนี้ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่เนาะเออนะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะคะดังนั้นเนี่ยการงานนะคะก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะส่วนการเงินเนี่ย จะมีลาภ จากทางไกลคนเดินทางไกลจะเอาโชคลาภมาให้นั่นเองนะคะความรักเนี่ยใส่ใจกันให้มากๆนะเออชวนกันไปเที่ยวบ้างนะคะมีเวลาให้กันบ้างนะคะส่วนสุขภาพของคนที่เกิดวันวันศุกร์นะคะก็คือมันจะมีปวดเมื่อยบ้างนะคะเส้นเอ็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปยืดตัวออกกำลังกายซะบ้างนะคะบางคนบอกให้ให้หมอนวดก็ได้นะคะแล้วแต่เลือกวิธีการยืดเส้นเอ็นกันเอาเนาะอ่ะปิดท้ายที่วันเสาร์หนุ่มสาวที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะบอกเลยว่าจะได้รับข่าวดีเรื่องการงานนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะการงานนี้จะสำเร็จดังหวังเลยทีเดียวเชียวนะคะส่วนการเงินเนี่ยจะมีโชคจากการค้าขายรายได้เสริมที่เราทำอยู่จำกันไปเลยนะคะความรักล้านลาค่ะสนุกสุดๆนะช่วงนี้ดีใจด้วยนะคะส่วนสุขภาพให้ระวังเรื่องกระดูกเสื่อมนะคะถ้าดื่มนมกินปลาตัวเล็กๆกุ้งฝอยตัวเล็กๆได้เสริมแคลเซียมโอเคนะคะนะเอาละค่ะนั่นคือเรื่องราวของดวงทั้งเจ็ดวันนั่นเองนะคะบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาเป็นแค่ guideline เนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหนึ่งมันสมองและสองมือของเรารวมถึงสติในการดำเนินชีวิตนะคะช่วงนี้ไปชมภาพคอนเสิร์ตนะคะที่เกิดจากโครงการดีๆโครงการนี้นะคะคอนเสิร์ตพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมีจังหวัดสระแก้วนะคะคอนเสิร์ตเวทีไทยที่คุณคิดถึงนั่นเองนะคะงานจากเบียร์วรวุฒิกับเพลงบุพเพสันนิวาสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวขอเสียงคนรักต้นไม้หน่อยเร็ว เออ สวัสดีแฟนเพลงชาวสระแก้วนะครับผม วันนี้มีความสุขกันดีใช่ไหม มอบให้กับทุกคนครับบุพเพสันนิวาสครับ เขาว่าบุพเพให้มาคู่กันเคยคิดว่าไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่างไกลเคยลองคิดดูบ้างไหมทำไมจึงมาเจอกัน ได้เห็น หน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอนานนาน มันเหมือนเป็นสุข ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเหมือนใจเสพติดยิ้มหวาน กลับบ้านยังนอนละเมอ อ้าว ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม ใจจึง คิดถึงแต่เธออาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหมลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ พวงมาลัยที่ใหญ่มาก <laughs> อ้าวยังไงก็อย่าลืมปลูกป่ากันนะครับผมเราสังเกตง่ายๆเวลาที่เราอยู่ที่โล่งเนี่ยรู้สึกร้อนมากเลยแต่เวลาที่เราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากถ้าอยากให้โลกเราน่าอยู่ต้องปลูกต้นไม้ครับผม แล้วก็ร้องเพลงบุพเพสันนิวาสใต้ต้นไม้ไปเนาะ <laughs> อ่ะในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคล้ายดังผูกพันกับเธอตั้งแต่ปางก่อนนานมาฝั่งนี้บ้าง อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหมลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ แค่เพียงได้สบสายตา จะรู้ว่าฉันรักเธอ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอขอบคุณเวทีไทยมากๆนะครับ แล้วก็แดนเซอร์สาวสวยทุกท่านนะครับ ขอให้แฟนเพลงชาวสระแก้วมีความสุขมากๆครับ